สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูเจนอีกเช่นเคยนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนเทศบาลสี่ชวนปรีชาอุทิศ สอนโดยครูผกามาศดวงจินดา หรือว่าครูเจนค่ะ บทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และหัวข้อที่ครูเจนจะมาสอนในวันนี้ก็คือ การเปรียบเทียบน้ำหนักและการคาดคะเนน้ำหนักค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันก่อนนะคะ เรามาทบทวนความรู้ของครั้งที่แล้วกันก่อนค่ะ เราจะมาทบทวนความรู้ของหน่วยของการชั่งนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วหน่วยของการชั่งมีอะไรกันบ้างคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย หน่วยของการชั่งจะแบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือ หนึ่ง ขีดนะคะ สอง กรัม และ สาม กิโลกรัมนั่นเองค่ะ หน่วยของการชั่งนี้นะคะ มีความสัมพันธ์กันดังนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ของหน่วยการชั่งนะคะ หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ สิบ ขีด หนึ่ง ขีด เท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม และ หนึ่ง กิโลกรัม จะเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมค่ะ เราไปเข้าเนื้อหาของวันนี้กันเลยนะคะ นั่นก็คือการเปรียบเทียบน้ำหนัก น้ำตาลทราย สาม กิโล แป้งสาลี สองพันแปดร้อย กรัม ระหว่างน้ำตาลทราย สาม กิโลกรัม และแป้งสาลี สองพันแปดร้อย กรัม เราลองมาเปรียบเทียบดูสิคะว่าน้ำตาลทรายหรือแป้งสาลี อะไรที่หนักกว่ากันนะคะ โดยเราจะใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยการชั่งนั่นเองค่ะ ซึ่ง หนึ่ง กิโลกรัมนั้นนะคะ เท่ากับ หนึ่งพัน กรัม เราจะเปลี่ยนหน่วยนะคะจากกิโลกรัมให้เป็นกรัมก่อนนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ซึ่งน้ำตาลทรายมีทั้งหมด สาม กิโลกรัมใช่ไหมคะ ดังนั้น สาม กิโลกรัมก็จะได้เท่ากับ สามพัน กรัมค่ะ แป้งสาลี สองพันแปดร้อย กรัมนะคะ ดังนั้นนะคะ น้ำตาลทรายหนักกว่าแป้งสาลี เราจึงนำ สามพัน กรัมนะคะ ไปลบกับ สองพันแปดร้อย กรัมค่ะ จะได้เท่ากับ สองร้อย กรัม ดังนั้นแป้งสาลีหนักกว่า เอ้ย ดังนั้นน้ำตาลทรายนะคะ หนักกว่าแป้งสาลี สองร้อย กรัมค่ะ ต่อมาเรามาดูการเปรียบเทียบน้ำหนักอีกหนึ่งข้อกันเลยนะคะ แตงโมหนักหนึ่งกิโลกรัมห้าขีดนะคะ มะพร้าวหนักเจ็ดขีดนะคะ เราจะเปลี่ยนกิโลกรัมนะคะ เราจะเปลี่ยนหน่วยกิโลกรัมนะคะ ให้เป็นขีด เราจะได้เปรียบเทียบน้ำหนักได้ง่ายกว่าค่ะ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ จะเท่ากับสิบขีด ซึ่งแตงโมหนักนะคะ หนึ่งกิโลกรัมเจ็ดขีดนะคะ แตงโมหนักหนึ่งกิโลกรัมเจ็ดขีดจะได้เท่ากับ สิบนะคะ บวกเจ็ดจะได้เท่ากับสิบเจ็ดขีดนะคะ มะพร้าวนะคะ หนักเจ็ดขีดอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นแตงโมนะคะจะหนักกว่ามะพร้าวกี่ขีดคะ ก็เราจะนำสิบเจ็ดนะคะ ซึ่งเป็นน้ำหนักของแตงโมนะคะ และไปลบกับเจ็ดซึ่งเป็นน้ำหนักของมะพร้าว ดังนั้นแตงโมหนักกว่ามะพร้าวสิบขีดนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูเรื่องการคาดคะเนกันบ้างนะคะ การคาดคะเนน้ำหนักนะคะ ครูมีน้อยหน่าให้หนึ่งตะกร้า ให้นักเรียนลองใช้สายตามองสิคะ และให้นักเรียนลองคาดคะเนสิคะว่าน้ำหนักของน้อยหน่าหนึ่งตะกร้านี้หนักประมาณเท่าไหร่นะคะ ซึ่งน้ำหนักที่เราคาดคะเนไว้นะคะ ก็คือหนึ่งกิโลกรัมครึ่งค่ะ หนึ่งกิโลกรัมครึ่ง แต่จริงๆแล้วเราชั่งได้ หนึ่งกิโลกรัมนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ หนึ่งกิโลกรัมครึ่งจะเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม เราเปลี่ยนก่อนนะคะ เราเปลี่ยนหนึ่งกิโลกรัมครึ่งให้เป็นหน่วยของกรัมก่อนนะ หนึ่งกิโลกรัมครึ่งจะเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัมนะคะ ซึ่งเราคาดคะเนไว้หนึ่งกิโลกรัมครึ่ง แต่เราชั่งได้หนึ่งกิโลกรัม ดังนั้นเราคาดคะเนคาดเคลื่อนไปเท่าไหร่ เราลองไปลบดูนะคะ เราจะแบ่งให้เป็นหนึ่งหน่วยเป็นกิโลกรัมและกรัมนะคะ ซึ่งที่เราคาดคะเนไว้ก็คือหนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัม แต่น้ำหนักที่เราชั่งได้ก็คือหนึ่งกิโลกรัมค่ะ นะคะ เรามาลบกันนะคะ ดังนั้นหน่วยน้ำหนักที่เราคาดคะเนคาดเคลื่อนไปก็คือ ครึ่งกิโลกรัม หรือคาดคะเนน้ำหนักคาดเคลื่อนไปห้าขีดนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การคาดคะเนน้ำหนักนะคะ ก็คือการคาดคะเนน้ำหนักของสิ่งของต่างๆ เป็นการบอกน้ำหนักให้ได้ใกล้เคียงกับความจริงโดยไม่ใช้เครื่องมือชั่งค่ะ แต่เราจะใช้สายตาคาดคะเนแทนการชั่งน้ำหนักนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เนื้อหาของวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากนักเรียนเข้าใจแล้ว นักเรียนก็อย่าลืมที่จะกลับไปทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ครูเจนก็ขอจบบทเรียนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากนักเรียนคนใดดูคลิปวิดีโอการสอนของครูเจนไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนกลับไปดูคลิปวิดีโอการสอนในกลุ่มคณิตศาสตร์ ป สาม โรงเรียนเทศบาลสี่ชาวนะปีชาอุทิศ ไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ